WAGR ของในไทยเนี่ยก็คือได้รับการยอมรับเหมือนกัน
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดเป็น WAGR เนี่ยได้รับการยอมรับแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะ World Ranking
โอเคโอเค
เป็นอีกหนึ่งรายการดีๆ จากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะคะ ที่สร้างทุกโอกาสที่สามารถพัฒนาเยาวชนสู่โปรกอล์ฟระดับโลก
โอ้
Ranking มันก็เหมือนเป็นการวัดตัวเองด้วยนะ ใช้ในมหาลัยต่างประเทศได้ เวลามี scout มา มีอะไรมาเขาก็ดูจากตรงเนี้ย
ได้ทุนเลยเหรอ
ได้ทุน 100% นะคะ
ก็คือได้ปริญญาตรีที่นู่นแล้วก็ได้อยู่ในทีมกอล์ฟซ้อมกอล์ฟทุกวันซ้อมฟรีพี่อาร์ตคือถ้าตีเป็นค่าเงินก็อาจจะสัก10 ถึง 12 ล้านได้
หรือว่าเป็นของที่ต้องมี
นี่
นี่เป็นไงล่ะ
ของที่ต้องมีเลยเหรอ แบรนด์เนมสำหรับกอล์ฟเลยถูกไหม ของที่ต้องมีเลยอ่ะ วันนี้เรามาใน part ของผู้ให้ความรู้นะ ชื่อรายการอะไรนะฮะ
Chang Thailand Junior Golf Circuit International Championship 2025 ครับผม
ความสำคัญของรายการนี้คืออะไร
เพื่อเก็บคะแนนเพื่อไปต่อยอดที่ World Amateur Golf Ranking
ก็คือ WAGR
WAGR
นี่แหละ อันเนี้ยสำคัญตรงนี้
วากาวากากากาวาวากา
เพราะว่า บอกว่าไม่ตลกไง
<laughs>
คือ WAGR เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเพิ่งเริ่มมีของรายการเนี้ย
ครับ
เมื่อปีนี้
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวปีต่อๆไปเนี่ยเขาจะเป็นเก็บ ranking ของ WAGR เนี่ยไปเรื่อยๆ WAGR มีความสำคัญกับเด็กเยาวชนแค่ไหน
อืม
วันนี้ไม่ได้มาพูดกันเอง
ก็เดี๋ยวมีน้องๆมาด้วย
มีน้องๆมาด้วยแล้วก็มีพี่เอ๋ยแล้วก็พี่แปมด้วยเพราะว่าในปีหน้าโครงการนี้ยังคงอยู่นะ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลย รีบสมัครให้ทันเพราะว่าใครอยากจะให้ลูกของตัวเองเนี่ยเป็นนักกอล์ฟอาชีพเป็นโปรเนี่ยคือรีบเลย
ครับ อืม ก็คือต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ผ่านเข้ามา ใช่ไหมฮะเพื่อต่อยอดไปที่ช้าง
พอเพิ่ง
Thailand Golf Clinic อืม
คลินิก ทัวร์นาเมนต์ปีนี้เพิ่งจบไปของ circuit
ครับ
นะครับแต่บางคนคิดว่าเฮ้ยจบแล้วจบเลยหรือเปล่าทำมา10 กว่าปีแล้วปีหน้ายังคงทำอยู่แล้วก็มีเนี่ยตัว
อืมอืม อืมอืม
WAGR ตัว ranking เข้ามาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ครับ บอกได้เลยว่าควรเป็นอย่างยิ่ง พอมันเป็น ranking ที่แบบทั่วโลกเข้ามาเล่นกันอย่างเงี้ยอันเนี้ย ranking พอมันสูงปุ๊บโอกาสที่คุณจะเดินทางไปเป็นนักกอล์ฟอาชีพมันเร็วขึ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้ใหญ่กันก่อน
อืม มี ครับ
WAGR นี่สำคัญยังไงพูดเองเดี๋ยวมันจะไม่เชื่อ
อืม ครับ
ไป ตอนนี้พี่แปมกับพี่เอ๋อยู่นี่แล้วนะครับ สวัสดีนะ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้บอกไปว่าพูดถึงตัวรายการนี้หน่อยครับพี่แปมครับ
ก็คราวที่แล้วเราเจอกันที่ Chang ThailandJuniorGolfCircuit ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการดีๆจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะคะที่อยากจะสร้างทุกโอกาสที่สามารถพัฒนาเยาวชนสู่โปรกอล์ฟระดับโลก
ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย Chang ThailandJuniorGolfCircuit ภาค International Championship ปี 2025 ค่ะไม่งั้นธรรมดาเวลาการแข่งขันเนี่ยเราจะโฟกัสอยู่ในประเทศไทยแต่อันนี้เนี่ยเราดึงนักกอล์ฟนานาชาติเข้ามาร่วมด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้คะแนนอันนั้นเนี่ยมันกลายเป็น
ครับ
World Ranking เพื่อที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยสามารถเอาคะแนนต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในเส้นทางที่จะสร้างตัวเองให้เป็นโปรกอล์ฟระดับโลก
ครับ
ปีนี้ปีแรกปี 2025 เราก็เริ่มเก็บในปีนี้ จริงๆ เราก็มองถึงพัฒนาทั้งเป็นทั้งอาชีพสำหรับนักกีฬาที่จะเอาไปใช้เรียนต่อในมหาลัยในต่างประเทศ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อืม
WAGR เนี่ยก็เป็นทางที่จะปูไปสู่ตรงนั้นได้
ครับ
เราก็อยากให้น้องๆได้มีเวทีในเล่นในประเทศไทยและดีขึ้นเราก็เลยคิดว่าเข้ามาอยู่ในแมตช์นี้ก็น่าจะช่วยให้น้องๆ สามารถเก็บคะแนนในประเทศไทย แล้วก็สามารถพัฒนาไปสู่ระดับโลกได้
เดี๋ยวเรามีนักกอล์ฟสองท่านที่เคย ผ่านการเก็บ
ใช่
ranking มา
อ่า
นะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นอะไรยังไง
ใช่
ไป
ค่ะ
ได้รู้ว่า WAGR เนี่ยสำคัญยังไงให้น้องเขาอธิบาย
ได้
ครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ
น้องใหม่ๆนี่อยู่ในโครงการของช้างอยู่แล้วถูกไหม
ถูกค่ะ
ไทยเบฟโอเคไทยเบฟไทยเทเลน
อยู่ไทยเวฟไทยไทยเลน
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้17 จะ18ค่ะ 18 ปีนี้
17 หรือ 18หนูเริ่มมี ranking ยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วเหรอ
มีเวิร์ไม่ใช่
กับโครงการของช้างนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลงพี่ตีน้ำเงินใช่ป่ะ
โชว์สิมี ranking อะไรเป็นยังไง
จะได้มีเหตุผลได้ตี
โอ้โห
โอ้ย
On ค่ะ
ฮะหมดผลไปแล้ว
อันนี้คนแรกที่มี ranking กับทางช้างนะฮะส่วนคุณป้าท่านนี้เนี่ย
โอ้โหพี่อาร์ต
เชอรี่
มันแค่10 กว่าปีเองค่ะ
เธอก็เคยมี ranking ถูกป่ะเคยเก็บป่ะเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อนานมาแล้วพี่อาร์ต
ไม่เอาแล้วใช่ไหมไหนดู
จนตอนนี้ turn pro แล้วมันออกไปจาก Amateur Ranking ไปละ
แต่เคยมี ranking เคยแบบผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าโชว์ก่อน
เคยมี โอเค ลูกแรกเลยใช่ไหมน่าห้าละค่ะ
กี่ปีแล้วนะ
เฮ้ย โดนลูกอยู่
เหลือ
โอเค โล่งอกไปที
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
แอบซ้อมปะเนี่ย
นิดหน่อย
ซุ่มซุ่ม
โว้
เฮ้ย
วออนไปแล้วนะโอ้โหย
โอ้
ทะลุไปเลยเหรอ
คุยกับพี่อาร์ตเวลาถ้าชื่อขุดดินเขาตัดออกให้ เท่าไหร่พี่เอ๋ย
อุ้ยหมดจริง
สรุปกี่หลาเนี่ย
เขินเลย
กี่หลาตามลม
โอ้โห
โอ้ ย
โอ้ my goodness
ดีนะไม่ขุดดินอะ ว้าว โอเค เราบอกพี่เอ๋ยระวังพี่อาร์ตบินแต่นี่แชง
แข็งเลย
ไม่เป็นไรพี่ทุกคนรออยู่
ได้
หยุดหยุด
น้อง
สวย
น้อง
จบการถ่ายทำได้เลยค่ะ
รอดละรอดแล้ว Nice nice on
พี่เอ๋ยถ้าถามจริงว่า ranking สำคัญยังไงพี่
ถ้าพูดถึงแมตช์ของเราเอง ranking มันก็เหมือนเป็นการวัดตัวเองด้วยนะวันนี้เราต้อง improve อะไรเพื่อที่จะขึ้นมาถึงระดับนี้เรากลับมาหาโค้ชเราหามาเรียนมาดูว่าจุดไหนที่เราที่ต้องเพิ่มเติมเอ้ยเราทำมาเอ้ยเราพัฒนาขึ้น อันนี้คืออันที่หนึ่งสำหรับไว้วัดตัวเองแต่อีกมุมหนึ่งเราก็สามารถที่จะเอาไปที่ใช้ในมหาลัยต่างประเทศได้เวลามีสเกลมามีอะไรมาเขาก็ดูจากตรงเนี้ยไม่งั้นผมจะรู้ได้ไงว่าพี่เป็นสมมติถ้าพี่อาร์ตเป็น
ผมแชมป์ประเทศไทยครับ แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อแล้วไม่เห็นมีแมตช์ไม่มีอะไรก็แล้วไง
ไม่อะไรการันตีเลยไม่ใบ cert อะไรเลย
มันทำให้ความน่าเชื่อถือของแมตช์มันแข็งแรงกว่า
โอเคเข้าใจแล้วฮะพี่เอ๋ยตีกอล์ฟเลยฮะ
โอ๊บเข้ามาไหม
โอ้โหสวยมากตีแบบนี้ใครดูสวิงให้อะคะพี่อาร์ต
ดูเอง
ไม่ให้เครดิตโปรด้วย
ตั้งแต่ให้เครดิตโปรไปเนี่ยมันไม่เคยว่างเลย พี่ชายเขาครับพี่ชาย
อ๋อพี่ชายครับ
โอ้โห
ตามสั่งวะ
ตอนที่เชอรี่ใช้ ranking มีโอกาสได้ใช้ ranking ในการเข้ามหาลัยหรือทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างปะ
4 ปีปริญญาตรีที่อเมริกา
อ๋อเหรอ
ใช่
ได้ทุนเลยเหรอ
ได้ทุน 100% นะคะ ก็คือได้ปริญญาตรีที่นู่นแล้วก็ได้อยู่ในทีมกอล์ฟซ้อมกอล์ฟทุกวันซ้อมฟรีพี่อาร์ตเดือนละกี่แมตช์กี่แมตช์ก็คือฟรีเพราะว่าโค้ชดูแลใช่แล้วตาราง
ก็ฟรี
ใช่ค่ะก็คือถ้าตีเป็นค่าเงินก็อาจจะสัก10 ถึง 12 ล้านได้
เอานี้ทุกคนไม่ต้องฟังนะลูก อาทิตย์ลูกพ่อ12 ล้าน
ป้านาที
ทำแบบคุณน้าเขานะ
ใช่
คุณน้าเลยเหรอ
คุณน้า
แก่ลงไปทุกหลุมแล้วค่ะ เยี่ยม
เร่งสู้พี่ไปคะเนี่ย
ตามพี่ค่ะ
แล้วหนูจะเก็บคะแนน ranking เนี่ยหนูจะเอาไปใช้อะไรบ้าง
คือหนูเปิดไว้แล้ว WAGR แล้วหนูก็ได้ทุนไปอเมริกาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
ด้วย ranking ด้วยป่ะ
โค้ชเห็นว่าหนูมี WAGR เห็น ranking หนูแล้วเขาก็ถือว่าเป็นค่าที่ยอมรับได้ก็เขาก็เอา
รับเลย
รับหนูมาด้วย
ขนลุก
แล้วเขาก็บอกว่าที่อเมริกาคือเวลาเขาแข่งก็แข่ง 54 หลุมหรือมากกว่าอยู่แล้ว มันก็จะเก็บ WAGR ไปด้วย เวลาเราไต่ rank ขึ้นไป เราก็จะมีสิทธิ์แบบเห็นสปอนเซอร์ที่อเมริกาเขาก็จะมา support ในของมหาลัยอะไรอย่างนี้
แสดงว่า WAGR ของในไทยเนี่ยก็คือได้รับการยอมรับเหมือนกัน
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดเป็น WAGR เนี่ยได้รับการยอมรับแน่นอน
ใช่ค่ะเพราะ World Ranking
โอเคโอเค ไปครับที่
ไป
ใจร้ายจังวะ
แล้วของเชอรี่ได้เรียนที่ไหนนะ
ที่ Northwestern University ปีล่าสุดแชมป์ National ก็คือแชมป์ของประเทศนี่แหละ
การใช้เหล็กอะไรครับ
ใช้เหล็ก TaylorMade ฮะ
นี่ปูมาให้เลย
โอ้ยเกี่ยวซ้ายหมดเลยอ่ะลี่
แล้วฉันจะช่วยอะไรคุณได้คะตอนนี้
บอกพี่ชายเธอสิช่วยว่างให้ฉันที
ไปบอกลูกได้ละ
แม่จะกลับไปแข่ง
บอกลูกได้ละ
นี่เขาไม่ได้ตีมา5 ปีนะส่วนของเราตีมาตลอด5 ปีเนี่ย
ยังไม่ได้เรื่องเลย
ใช่
โคตรเกลียดบังเกอร์เลยอ่ะวันก่อน4ช็อตในบังเกอร์กว่าจะขึ้น ดีที่ขึ้นนะเข้าใจว่าต้องมี4ช็อต
เล่นยังไงคะ plan จะตกตรงไหนระหว่างนี้มีคนบินไปแล้วหนึ่ง
ขึ้นฟ้าเลยช็อตนี้ต้องขึ้นฟ้าเท่านั้น
ขอแบบ spin เยอะๆจืดๆเลยพี่อาร์ตไหลลงเนินซึมๆ เกือบดีแต่ค้าง
โอ้ยเลยไปสิ
โอ้ยยัง
ยาวแล้วจาน
โอ้น้ำเลย
ขนาดแต่นิดเดียวนะเนี่ย
แล้วแต่ดูพี่อาร์ตนะคะคนต่อไป
ซ้ายไปนู่นก่อนเลยดีกว่า
เหมือนจะไป โอเค
มาแล้วมาแล้วลูก ใหม่ๆรถเครนตรงนู้นขวางลูกผมนะ
ใกล้ไป
นี่ ซึมซึมจริง
ซึมซึม
คุณจะสองดี้แล้วเหรอเนี่ย
ตายแล้วเอาทองหอน่ะ
3 หลุม2ดี้เลยเหรอ
กำลังเผื่อลายอยู่แบบนึงนะพี่อาร์ต
มันบอกไม่ได้ตีมา5 ปี
ของพี่เอ๋ยปะ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเออไม่ลงเอออย่ามาเก่งเกินสิ
ใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ลี่บอกว่าอะไรนะคือถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่แล้วสนใจอ่ะคือควรจะต้อง ให้ลูกแบบเข้ามาในโครงการนี้ถูกไหม
ใช่ก็คือเริ่มเก็บ ranking เหมือนทำสร้างโปรไฟล์ค่ะซึ่งสมัยก่อนกว่าจะได้ rank WAGR มามันค่อนข้างยากเนอะมันต้องบินไปที่อเมริกาเหมือนตอนเด็กๆที่ก็ไปที่เป็นเดือนเลยเล่นแมตช์พวก AJGA แมตช์ที่มันค่อนข้าง well known
ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนทำแบบนั้นอยู่นะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอแมตช์ local อะค่ะก็คือในประเทศเนี้ย
มีแล้วอะ
มีแล้วมันก็เป็นโอกาสดี ที่เราไม่ต้องเดินทางไปไกลเลยทำให้เด็กๆหลายๆคนอะเล่นแต่ในไทยเลยบางทีเล่นแต่ช้างเซอร์คิตอย่างเงี้ยเล่นเก็บคะแนน rank ที่มี แมตช์ที่มี rank WAGR เก็บให้แล้วพอยื่นโปรไฟล์ไปโค้ชมองแล้วได้ standard ว่าบางทีแมตช์ local เยอะเขาค่อนข้างสกรีนยากว่าแมตช์ไหนเนี่ยมันประมาณไหนได้ standard เท่าไหร่อะไรยังไง
อย่างใหม่ๆนี่อยู่มากี่ปีแล้วคะของช้าง
อยู่ช้างมา3
อยู่มา 3-4 ปี
ค่ะ
หนูว่าถ้าแบบมีเพื่อนๆแบบเฮ้ยไหมไหมฉันต้องเข้าวะวะอะไรเงี้ยไหมไหมจะบอกเขาว่าไงบ้าง
ของ WAGR
ใช่
หนูว่าเป็นของที่ต้องมี
ใช่
หนูว่าเป็นของที่ต้องมี
ไม่
นี่เป็นไงล่ะ
ของที่ต้องมีเหรอแบรนด์เนมสำหรับกอล์ฟเลยถูกไหม ของที่ต้องมีเลยอ่ะ
ใช่
อ่า
แล้วหนูจะไปเรียนต่อ ถ้ามี WAGR โค้ชก็จะมองเรามี standard เขาเข้าไป ถ้าเราเก็บไป เราไปเล่น rank ที่อเมริกา เขาก็มี WAGR ให้ เราก็ไต่ rank เข้าเรื่อยๆ
เก็บต่อ
อ๋อคือ ranking สามารถเก็บต่อเนื่องได้เลยคือสมมติว่าเรามีอันนี้แล้ว
ตราบใดที่เรายังเป็น amateur
อ่า
ใช่คือเป็น junior อย่างใหม่ๆอย่างเงี้ยตอนเนี้ยก็คือเก็บไป อย่างน้องได้ทุนการศึกษาไปซินซินนาตีแล้ว
อืม
ก็ไปเก็บต่อทีนี้พอใหม่ๆเก็บเรียบร้อยแล้วก็มี ranking register เรียบร้อยพอหนูไปแข่งแต่หนูก็จะได้ไปแข่งแมตช์ใหญ่ๆ
อืม
NCAA
อืม
National เขาก็เก็บให้ต่อจนหนู turn pro เขาถึงเอาออกเพราะว่าหมดสิทธิ์การเป็น amateur แล้ว
คืออย่างนี้
ด้วยการ turn pro ก็คือเป็นพี่นี่เอง
เคยได้ยินว่าเก็บ ranking เนี่ยเก็บเรื่อยๆจนบางทีบางแมตช์เนี่ยก็มีโอกาสได้เข้าไปเล่นถูกไหมแมตช์ใหญ่ๆมีโอกาสเข้าไปเล่นได้ทีนี้เข้าไปเล่นได้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นโปรได้
ใช่ค่ะ
auto เลยถูกไหม
มันก็มีการต่อยอดได้บางแมตช์
อ่า สำหรับเรานี่คือลูกคนเดียวป่ะฮะ
ลูกคนเดียว
แล้วคุณพ่อคุณแม่คือเล็งเป้าตอนนี้เป็นไงต่อ
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เดี๋ยวถ้าหนูไปปีหน้า คุณพ่อคุณแม่ก็สบาย คุณพ่อคุณแม่ก็สบายแล้ว
อุ้ย <laughs> หมายถึงว่าไม่ต้องดูแลหนูแล้วอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวหนูจะออกไปโบยบิน
คาดหวังคำตอบขนาดนี้
<laughs> เป็นไงล่ะเด็ก Gen Z
ไม่
คือถ้าได้แบบว่าได้ทุนได้อะไรแล้วพ่อแม่ก็ปล่อยจอยแล้ว
สบายแล้ว
สบายละ
ฉลอง
ฉลอง
เอาก็พูดจริงถือว่าจริงนะถ้าเกิดถ้าหนูเป็นลูกพี่อ่ะพี่
ฉลอง ฉลองมา
ผมฉลองสิผมฉลองสิไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วอ่ะ แล้วมาอยู่กับตรงช้างตรงนี้ก็คือ3 ปีนี่คือก็เขาดูแลหมดก็ไม่ได้จ่ายอะไรอยู่แล้วด้วยถูกไหม
ใช่เขาก็ช่วยหนู
Support อยู่
ทำให้ฝีมือหนูดีขึ้น
โอเค โอ
แต่อย่างเงี้ยน้องเขาก็
้
ถ้าเป็น
มาแล้วหักคอแล้วพี่อาร์ต
แล้วมันมีไหมเวลาสมมติว่าเราเข้าไปเรียน4 ปีใช่ไหมครับแล้วมีนักกีฬาใหม่เข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราแบบเล่นได้ไม่ถึงเกณฑ์เขาทำไง
ค่ะ คือมันจะมี qualify ในทีมค่ะคือสมมติหนูเข้าไปตอนนั้นน่ะมีทั้งหมด12คน
อืม
ในแมตช์หนึ่งเขาเอาไปเล่นแค่
อืม
4-5 คน
อ่า
ทีนี้เราก็ต้องซ้อมแบบ prove ตัวเองไปเรื่อยๆเราก็ต้องไปคือตารางเนี่ยค่อนข้างโหดก็คือสมมติตีห้าหกโมงเนี่ยออกกำลังกายกับเทรนเนอร์
อืม ตารางซ้อมหรือว่าอืม อืม
แล้วเวลาเรียนของเราก็คือ8โมงถึงเที่ยง
ครับ
แล้วในระหว่างเวลาซ้อมค่ะบางทีโค้ชเขาจะจัดแมตช์ qualify ว่าแมตช์นี้ใครกำลัง hot
อืม
จะส่ง5ตัวไหนไปแข่งเราก็ยังต้องพัฒนาตัวเองไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วปล่อยจอยได้ขนาดนั้น
ปล่อยจอยก็ไม่ได้ทุกอย่างมันก็คือเหมือนนักกอล์ฟอาชีพอะเนาะ
ใช่เรายังต้อง ใช่แล้วทีเนี้ยพอเราได้เข้าตารางแบบนั้น4ปีอะคือพอเราเป็นเขาเรียกว่า student athlete เนาะพอเราได้ทุนเราต้องตามตารางเราไม่สามารถที่จะไม่เข้าคลาส professor จะคุยกับโค้ชเราแหละว่าเขาจะดูความประพฤติเราใช่แล้วถ้าเรียนไม่ได้
อืมอืมเกิดอะไรขึ้นอืม อืม
standard เขาไม่ให้เราลงแข่งด้วย
อืม
เข้าไปก็ต้อง perform
อ่า
ทั้งเรียนกับกอล์ฟ balance กันแล้วมันทำให้เราแกร่งอ่ะพี่อาร์ตน่าส่งลูกไปค่ะนี่ยังอยากส่งลูกไปเลย
ฟังแล้วก็อยาก ไม่ต้องจ่าย
แล้วไม่ต้อง
แต่ต้อง
ไม่ต้อง
จ่าย
จ่าย
จ่ายตังค์นี่แหละ
<laughs> ถ้าต้องจ่ายล่ะ
ถ้าต้องจ่ายไม่ไหว
ถ้าต้องจ่ายก็ไม่ต้องไปละ
ต้องจ่ายไม่ไหวไง
<laughs>
20 ล้านอ่ะ ตลกทุกวันเลยเนี่ย
โอ้
อุ้ยไม่ไหวอะค่ะหอบค่ะ
มาร์คเร็วมาร์คเร็ว มาร์คไม่ได้เรียบร้อยเรียบร้อยพี่เอ๋ยเรียบร้อยลาก่อน
เฮ้ยมีนึก
ลูกของขวางไว้พี่บอย
โอ้ย
พี่บอยจิกเท้าแม่
เก่งจิกขาเลยเหรอ บอกว่าให้ไปเรียนนี่น้องๆเวลาลุ้นเนี่ยลุ้นเท่ๆหน่อย Coffee เชิญชวนหน่อยสิ
ชวนหน่อย
ก็ขอให้เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ มาวัดพลังกันที่ช้าง Junior Golf Circuit ค่ะ
ของดีแน่นอนของต้องมีถูกไหม
ของต้องมีค่ะ
ของต้องมี ชวนสั้นมากนะครับ
น้องพูดไม่เก่งแต่เก่งที่ฝีมือการตี
เอางี้เดี๋ยวให้น้องตีก่อน น้องอาจจะพูดไทยไม่เก่งให้เชิญชวนแบบ
เป็นภาษาอังกฤษ
สวยมากใหม่ๆ
สวยมาก
โอ้โห
ว้าว
เนี่ยค่ะ
เชิญชวนนิดนึงฮะสำหรับปีหน้ามีนาคมนี้เร็วเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เร็ว
อ่ะใหม่ๆมา
แต่พี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ
Okay, I'd like to invite everyone to play at Chang Golf Junior Circuit because they has a lot of amazing opportunity. They have the WAGR, WAGR, and if you got qualified, you can have the chance for scholarship to go to Chang Camp.
Opens many doors for you in the future.
Exactly.
น้องใหม่ๆพูดครบแล้วนะคะ ก็คืออยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ละกันที่อย่างพี่อาร์ตเนี่ยแหละค่ะ ที่ลูกกำลังจะครบ8 ขวบ
ครับ
ให้เข้ามาในกระบวนการนี้ก็คือเก็บ ranking แข่งแล้วที่สำคัญอ่ะคือน้องได้พัฒนาฝีมืออยู่ตลอดด้วย แล้วก็อย่างที่ตัวเชอรี่เองได้ไปรับทุนกลับมาแล้วอ่ะ confirm เลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี
ในความเป็น WAGR ที่พี่เอ๋ยบอกว่า มีชาวต่างชาติมาร่วมแข่งขันด้วยมีประเทศอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้
มีฟิลิปปินส์นะครับ มีไต้หวัน มีมาเล มีอเมริกาก็มีหลุดมา แล้วก็น้องที่อื่นเก่งคือมีเกาหลีเนี่ยเก่ง
ถ้างั้นรบกวนพี่เอ๋ยเชิญชวนชาวเกาหลีนิดนึงครับภาษาเกาหลี ครับ
안녕하세요
อ่า
<laughs> ไม่ได้
ปีหน้าอย่าให้พลาด
ใช่ครับยังไงเราก็ยังมีจัดแมตช์ดีๆอย่างนี้เรื่อยๆครับ
แต่ก็อย่าลืมว่าคือเริ่มต้นเนี่ยมา circuit ก่อนนะ
Circuit มาแล้วก็มารอบ final เราที่เป็น
Final
International Championship
แล้วก็
เสร็จแล้วเราก็เอาเนาะ ranking อย่างที่พี่อาร์ตถามว่าเราจะไปทำอะไรก็เอาไปเข้าคลินิกได้
ครับ
ก็ไป
ไป
ใช่
อยากเสริมจากพี่เอ๋ยในฐานะคนที่เคยไปเข้าร่วมเป็นผู้ฝึกสอนในคลินิกก็คือ
ครับ ใช่เพื่อที่จะเป็น
ใช่น้องๆที่เข้าอ่ะเป็นโอกาสดีมากเลยอ่ะเพราะว่าโอ้โห
โค้ชในทีม
train กัน 4-5 วันแบบเต็มๆ ซึ่งความเข้มข้นอ่ะคุณพ่อคุณแม่พาไปซ้อมมันไม่เหมือนมาเข้าคลินิกหรอก
แต่อย่าลืมว่าโครงการเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยควรจะมีฝีมือมาพอสมควรนะคือไม่ใช่ว่าศูนย์มาเลยอันนี้ยังไม่ได้ใหม่มาเลยยังไม่ได้
เพราะว่ามันต้องมาแข่งกับคนเป็นนักกอล์ฟท่านอื่นด้วยถูกไหม
เรารับที่8 ขวบดังนั้นเนี่ย6-7 เริ่มเรียนได้ละ
เดี๋ยวลองดูลูกพี่บอยไหมครับ
ได้ครับตอนนี้เพิ่ง3 ขวบครึ่ง
อ๋อเท่ากันเลยค่ะพี่
ประมาณ4 ปี
แต่ของอาทิตย์ปีหน้าแล้ว
โอเค
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้ามันเป็นกอล์ฟ junior เนี่ย
ครับ
ของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยนะว่าเป็นข้อมูลดีๆซะส่วนใหญ่ นะตลกปกฮาบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
แต่จริงๆเราอยากให้ข้อมูลกับผู้ปกครองที่อยากจะให้ลูกเล่นกอล์ฟ
แต่ถ้าอยากจะเฮฮาก็ไปดูช่องอื่น
ไม่ใช่สิ ก็รอดูญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็มี
โอเค
บอย
อาร์ตบอยเอง
ใช่
อยู่ไหนก่อน
เข้าไปน้องยืนขำแบบเบาๆอยู่
แต่พี่ตัดออกหมดใช้คำว่าไอ้คำเดียว
โอ้ทางเดียวกันเลยไอ้
อันนี้เปี๊ยะเปี๊ยะบอกเลย
อันนี้แหละอาร์ตเองตัวจริง
เขาจะ flop ข้ามหัวเรายืนอยู่ด้วยกันฮะ
เอาข้ามหัวเหรอ
เป็นช็อตชิปข้ามหัวคุณผู้ชมอย่าครึ่งใบนะลูกเอ้ยอย่าครึ่งใบนะ โอ้ยโห สุดยอด
โอเคเอาลูกนี้ลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวย ว้าว
ตามนี้ค่ะ
ใหม่ๆแล้วพี่ลงให้อะไรพี่
ให้น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างค่ะ
โอ้ย Changmineral water
สุดยอด อุ้ยตบ
Nice par.
ตาใครที่เขาผ่านรายการพี่เนี่ย โด่งดังหมดทุกคนเลยโปรพราว โปรจีน โมเมออกรายการพี่หมดแล้ว ผมก็บอกใช่ไหมคะ ตอนนี้นะจ๊ะ ขอให้เจ้ารับพลังของข้าไป ขอให้เจ้ารับพลังของข้าไปหลังจากนี้ต้องเป็นโปรที่ดีของประเทศไทยเป็นทีมชาติและเป็นระดับโลกและเมื่อดังแล้วเจ้าห้ามลืมข้าด้วยห้ามลืมข้าด้วยสัญญาไหม
สัญญา
โอเคเยี่ยมมากไป
เพื่ออะไร
เอาไว้
ต้องเก็บไปคิดว่าเอ๊ะอะไร
<laughs>